อากาเซ่เก็บเงินด่วน อากาบงเวอร์ใหม่มาแล้ว วี่แววคอนเสิร์ตรวมจะมาไทยหรือเปล่านะ งานนี้ก็เรียกได้ว่าทำเอาเป็นที่ฮือฮากันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากที่รอคอยกันมานานสำหรับอากาบง หรือแท่งไฟประจำวง GOT7 ที่หลายคนต่างเฝ้ารอคอยเวอร์ใหม่กันมานานว่าจะมาเมื่อไหร่ เก็บเงินเพื่อรอซื้อแท่งไฟนี้กันจำนวนมาก และไม่ต้องมาคอยลุ้นกันอีกแล้วว่าอากาบงเวอร์ก่อนหน้านี้ที่ได้ไปซื้อมาจะเป็นของแท้หรือของปลอมกันแน่ คราวนี้ได้ซื้อกันแบบแท้ 100%ไม่ต้องกลัวว่าจะเจอของปลอมอีกต่อไปพอล่าสุดวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาทางทวิตเตอร์ GOT7 account หลักของ GOT7 ได้ออกมาเผยรูปแท่งไฟเวอร์ใหม่ GOT7 Official Light Stick Ver 3 เพียงแค่เผยรูปออกมาให้ได้เห็นนั้นก็ทำเอาอากาเซ่ตื่นตาตื่นใจกันเป็นอย่างมาก เนื่องจากเวอร์ใหม่ล่าสุดแปลกไปจากเดิมมากเลยทีเดียวพอเวอร์1และเวอร์2นั้นจะมีลักษณะเป็นนกมีสัญลักษณ์ GOT7 อยู่ด้านใน รูปนกเป็นเกาะหุ้มจะมีสีใส ส่วนด้ามจับจะเป็นสีขาวทั้ง2เวอร์ โดยทั้ง2เวอร์แรกนั้นแม้จะดูไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่นัก แต่ก็มีจุดที่เปลี่ยนไปเยอะมาก ส่วนเวอร์3นั้นแปลกตาอย่างเห็นได้ชัด ก็คงไม่พ้นด้ามจับสีดำและตัวปีกนกที่เป็นสีดำบริเวณด้านจับมีสัญลักษณ์ GOT7 แบบใหม่อย่างเห็นได้ชัด แม้จะยังไม่แน่ใจว่าด้านในนกสีเขียวจะมีสัญลักษณ์หรือลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ เพราะในรูปตอนนี้เป็นเพียงการโฆษณาและมีแสงสว่างสีเขียวจากด้านในให้ได้เห็น แต่เห็นแค่นี้ก็ทำเอาอากาเซ่อยากจับจ้องกันเป็นจำนวนมาก เพราะดีไซน์ใหม่และมีความเท่ทันสมัยมากเลยทีเดียว โดยอากาบงเวอร์นี้จะเปิดให้จำหน่ายวันที่ 8 กันยายน เวลาบ่าย 2 ของเวลาเกาหลี ซึ่งตรงกับเวลาเที่ยงตรงของเวลาประเทศไทย โดยจะมีให้เปิดจำหน่ายทางเว็บไซต์หลักเว็บเดียวเพียงเท่านั้น แต่จะมีแยกแยะภาษาและสถานที่จัดส่ง คือเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และอังกฤษ อาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติม หรือไม่ก็อาจจะต้องรอรายละเอียดวันเปิด pre พร้อมกันทั่วโลก จุดเริ่มต้นของอากาบง แท่งไฟประจำแฟนดอม GOT7 เกิดขึ้นวันที่ 23 เมษายน 2016 ในตอนนั้นมีเพียงแท่งไฟออกมาให้ได้เห็นโปรโมทว่านี่เป็นแท่งไฟประจำแฟนดอมของ GOT7 แต่เนื่องจากยังไม่มีชื่อ member GOT7 จึงได้ออกมาช่วยกันหาชื่อสำหรับแท่งไฟแท่งนี้ ว่าควรจะตั้งชื่อว่าอะไรกันดี หลังจากที่มีการคิดค้นกันมานาน ไม่ว่าจะเป็นกัสเซบง บงบง ฮาบง อิมแจบง ก็ไม่ได้บทสรุปกันสักที จนกระทั่งยองแจนั้นเป็นคนตั้งชื่อและสรุปให้ว่าแท่งไฟแท่งนี้มีชื่อว่าอากาบง โดยบงนั้นแปลว่าแท่งไฟ ส่วนอากาย่อมาจากอากาเซ่ที่เป็นชื่อประจำของแฟนดอม GOT7 เมื่อนำทั้งสองชื่อนี้มารวมกันจึงเกิดกลายเป็นอากาบง แบบที่เราเรียกกันอยู่ทุกวันนี้ ส่วนสัญลักษณ์นกที่อยู่บนแท่งไฟคือสัญลักษณ์ประจำตัวของอากาเซ่ที่จะคอยโอบกอด GOT7 เอาไว้อยู่เสมอ ทางนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเพราะอะไรกันนะ นกจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของวงได้ ทางเว็บไซต์ชื่อดังก็ได้มีการออกมาเปิดเผยถึงประวัติที่มาด้วยว่า GOT7 มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด 7 คน ได้แก่อิมแจบอมหรือ JB มาร์คต้วน แจ็คสันหวัง ปาร์คจินยอง ชเวยองแจ คิมยุกยอม และแบมแบมกันพิมุกฮูวกุล หนุ่มหล่อจากประเทศไทยของเรานั่นเอง GOT7 เดบิวต์เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2557 ภายใต้สังกัด JYP Entertainment ชื่อแฟนคลับของ GOT7 นั้นก็คือ iGOT7 แต่ในภาษาเกาหลีที่เขียนคำว่า iGOT7 จะเป็นคำอ่านว่า ไอกัสเซบึนทางนี้เกาหลีมักจะนิยมเป็นคำย่อการโดยจะตัดคำบางส่วนออกไป จากคำว่าไอกัสเซบึนกลายมาเป็นคำว่าอากาเซ่ โดยคำว่าอากาเซ่มาจากภาษาเกาหลีที่แปลว่านกน้อยนั่นเอง และนั่นจึงเป็นที่มาของแท่งไฟที่เป็นรูปนก ทางนี้อากาบงหรือแท่งไฟประจำวง GOT7 เคยถูกจัดอยู่1ใน 10 ของแท่งไฟไอดอลเคป๊อปเกาหลีที่มีผู้คนนิยมมากที่สุดอีกด้วย หลังจากที่อากาบงเวอร์ใหม่ออกมาเซอร์ไพรส์สู่สายตาอากาเซ่ งานนี้ก็ทำเอาหลายๆคนบอกเลยว่า comeback รอบนี้มาจริงแน่ เตรียมเจอทัวร์คอนรวม GOT7 กันได้เลย วีแววการมาคอนไทยอีกไม่ไกลอย่างแน่นอน